ชอบมาก อร่อย ชุ่มคอ ไม่มีน้ำตาล ไม่ผสมแป้ง ไม่มีคอเลสเตอรอล พ่อพ่อแม่แม่ ชอบแน่นอน ตัวนี้เป็นมัทฉะเพียวเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น ที่รักจ๋า รสชาติดีมาก ไม่เหม็นเขียวเลยไม่ฝาดไม่เฝื่อนนะคะ หนูอยากให้ทดลองทาน คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่ไม่ทานกาแฟแนะนำทานมัทฉะเพียวได้เลย ดีต่อสุขภาพ ป้องกันการเกิดโรคร้ายต่างๆ ของร่างกายเราในอนาคตได้ดี มากกว่านั้นเขาจะรีดไขมันค้างเก่าได้สูงถึง 80% ถ้าคุณทาน 2 ซองตอนเช้าก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารกลางวัน มีงานวิจัยรับรองชัดเจนนะคะ และถ้าคุณทานต่อเนื่องจะช่วยชะลอวัยต้านความแก่ได้ดีมากๆ ช่วยขับสารพิษที่เราทานอาหารอะไรบ้างหลายๆ อย่างนะคะ บางทีไม่สะอาดหรือไหม้บ้างอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้จะช่วยขับสารพิษด้วยการขับถ่าย ซึ่งเขาช่วยให้ขับถ่ายคล่องด้วย ใครที่อยากจะได้เอาไปทานเบาหวานความดันไขมันทานได้ 1 กระสอบใหญ่มี 20 ซอง เอาไป 2 กระสอบเลย หนูให้ราคาทดลอง 390 บาท บ้าจริงหรอ มันเกรดพรีเมียมเลยนะ ลูกค้าใครอยากได้นะพิมพ์สนใจได้เลยนะคะ 2 กระสอบ 40 ซอง 390 บาท พร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ